พอถามหาข่าวพระข่าวเจ้าหน่อยมาบานเลยกันนี้ <laughs> นอกจากจะพระหลวงตาจ้วงกันแล้ว แล้วก็พระมหากับพระคู่อริอันน่ะทำร้ายกันจนถึงแก่ชีวิตนะคากุฏิ แล้วก็มีมาเรื่อยๆ มันก็มีมาเรื่อยๆแหละพูดถึงอ่ะแต่ว่านอกจากจะข่าวที่ น่าสลดน่าเศร้าของระดับประเทศของเราเนี่ยนะข่าวแผ่นดินไหวแล้วก็จะมีข่าวอินฟลูเอนเซอร์ข่าว ดาราข่าวคนดังข่าวนู่นข่าวนี่มา ทับถมมันข่าวพระมันก็เลยเงียบไปแต่เงียบไปไม่ถึงอาทิตย์หรอก <laughs> ก็ถามหา มันก็มาอย่างเงี้ยนะ ก็มา ล่าสุดก็อะไรพระลูกวัดอ้างชื่อพระพรหมดิลกอะไรเนี่ย ไปรีด ไถไปรีดไม่ใช่รีดอะไรอ่ะไป เรี่ยราย เป็นผ้าป่าไปทอดผ้าป่าที่ลาวนู่นนะ นะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเล่าไปตามทาง มันถึงเวลาที่จะไปอันนี้ด้วย วันโกนเนี่ยนะเนี่ย ไปปลงผมปลงหนวดนะ พิจารณากรรมฐานห้าเรียกว่าพิจารณากรรมฐานห้า ล็อกกุญแจกุญเจอก่อน นี่แหละเขาเรียกว่ากรรมฐานนะ กรรมฐานห้า <laughs> มีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนะคืออะไรผมขนเล็บฟันหนัง คือพิจารณา คือปองเกสงเกสาก็คือการทำ กรรมฐานเหมือนกันนะ ไปซักจีวรด้วย ก็จะเดินไปคุยกันไปนะ <coughs> ไปปลง หนวดปลงผมปลงนั่นปลงนี่นะก็จะกลับมาอีกลุกใหม่ ปลงเดือนละหนแค่นั้นแหละอาตมา บางวัดบาง คณะสงฆ์เขาก็ปลง1 เดือนทุกกึ่งเดือน1 เดือนเขาจะปลง2 รอบแต่มาปลงแค่รอบเดียว <coughs> อันนี้แหละ วันโกนก่อน15 ค่ำเนี่ยนะ ก่อนวันพระใหญ่เนี่ย เอ้า อะไรเนี่ยมันมีชีวิตหรือมันดิ้นได้ มาต่อ ไปอะไรนะไปแจกซองผ้าปงผ้าป่าไปอันนั้นนี่ถึงประเทศลาวนู่นนะ มันมีสาเหตุ เหตุมันมาจากอะไรอ่ะ ก็จะอ้างไปว่าก่อสร้างนั่นก่อสร้างนี่สินี่นี่นั่นนี่นั่นอาตมาเคยพูดอะไรไหม มันไม่ใช่หน้าที่ของพระก่อสร้างเนี่ย ภิกขุสาวกหรือว่าสมณสากยบุตรเนี่ย มีหน้าที่ทำอะไรบวชมาเพื่ออะไร มันก็ไม่ต้องให้อธิบายเนาะ ไม่มีนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าบวชมาเพื่อมาก่อสร้างมาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์อะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนั้นเป็นบุญของ มันสร้างมันก็สร้างได้อันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครสร้างก็สร้างก็ไม่ได้ว่าแต่จะมาบอกว่าจะมาพูดให้ฟังว่าหน้าที่ของพระมันไม่ใช่ อย่างนั้นหน้าที่พวกนี้ ให้โยมเขาเป็นคนมาสร้าง เดี๋ยวเขาศรัทธาเดี๋ยวเขามาสร้างเองเขาไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาสร้างแค่นั้นเอง นะย้อนไปสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเคยไปเรี่ยไรแจกซองอะไรอย่างนี้ไหม <laughs> มันก็คงไม่มีซองเนาะอาตมาก็พูดเวอร์เกินไปนะ แต่จะพูดให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยสร้างเองนะไม่ได้เคยมาเกณฑ์สาวกอะไรเนี่ย มารวมตัวกันเพื่อมาผสมปูนมาแต่ก่อนมันก็คงไม่มีอาจจะมีปูนแบบโบราณ ปูนในนี่น่ะ ปูนเปลือกหอยปูนไอ้เขาหินปูนอะไรเนี่ยมันมีปูนสมัยโบราณก็มีปูน ผมไม่ได้มาตัดไม้ตัดนั่นตัดนี่มาสร้างนั่นสร้างนี่เพราะว่าตัดไม้ก็ผิดอยู่แล้ว ตัดไม้ก็ตัดไม่ได้ภิกขุเลยนะอ้าวโอ้ยลืมเอานี่อีกแล้ว ลืม 2-3 รอบแล้ว ลืมมันต้องเอาถังน้ำไปตักน้ำด้วย ไม่มีน้ำใช้น้ำมัน มีน้ำใช้น้ำฉันอีก เดินกลับไปเอา ไม่เป็นไร ก็บ่นไปเรื่อยนะ เดินกลับไปกุฏิ ลืมอะไรอีกนะ <coughs> นะ พระพุทธเจ้าไม่เคยสร้างนะก็มีแต่ อย่างที่พูดมามีใครสร้างให้อะวัดเวฬุวันวัดมหาวันวัดอัมพวัน มีบิณฑิกะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระเจ้าพิมพิสารแล้วก็หมอชีวกะโกมารภัจ ใช่ไหมหลักๆนี่หลักๆแล้วก็มียิบย่อยอีกนางนู่นนางนี่อะไรอีก สร้าง พระพุทธองค์ไม่ได้ มาให้ภิกษุมารวมตัวกันมาสร้างนั่นสร้างนี่สร้างนี่สร้างนั่นการตัดไม้ทำลายป่านี่ภิกษุก็ทำไม่ได้ถ้าของผงของเขียวนี่ก็ผิดศีลนะ เป็นอาบัติก็ว่ากันไป เพราะนั้นแล้ว เราอย่าไปสร้างถ้าโยมเขาศรัทธาเนี่ยพูดกับพระคุณเจ้าทุกๆท่าน โยมเขาศรัทธาเดี๋ยวเขามาสร้างให้เอง ภิกษุอยู่ไหนเป็นวัดก็เป็นวัดเนี่ยเอาโคนไม้เป็นวัดก็ได้ <laughs> เอาถ้ำเอาหลืบผาเป็นวัดเดี๋ยวถ้าว่าโยมก็อยากสร้างกุฏิให้สร้างศาลาสร้างโบสถ์ให้โยมก็มาสร้างเขาเห็นข้อประพฤติปฏิบัติของท่านมันดีมันอะไรเขาศรัทธาเดี๋ยวก็มาสร้างให้ เอง นะ เดินไปเอากระถังน้ำ ต้องไปกรอกน้ำที่ห้วยหนองคลองบึงมันมาใช้ อยู่อย่างสมถะ สถุนนะ อันนี้น้ำฉันเนี่ยก็ไว้ฉัน น้ำฉันนี่ก็โยมแม่เอามาถวาย มีใครมาถวาย มีแต่โยมแม่นี่แหละ ไม่มีโยมแม่นี่ก็ไม่เป็นไร เป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วนะภิกษุ ก็นี่ไง แต่ต้องเอามาต้ม แต่ก่อนก็ฉันอย่างนี้ ถ้าว่าน้ำถังนั้นมันหมดก็กรอกน้ำมาน้ำห้วยนี่แหละเนี่ย ต้องเอามาต้มก่อนแล้วก็ฉันได้ ตามพระธรรมวินัยก็มันก็มีการกรองน้ำ ภิกษุต้องกรองน้ำก่อนฉันก่อนอะไร เพื่อไม่ให้มันมีตัวสัตว์ตัวอะไรนะ ก็มีอยู่แล้ว ฉันง่าย เป็นผู้ว่าง่าย ฉันง่าย นอนง่าย ภิกษุ พูดไปนี่บ่นไปด้วยนะ อยู่ตามป่าตามดงไหมนะ ได้กลิ่นไหมไหน ได้กลิ่นไฟไหม้ กลิ่นควันไฟ ช่วงนี้มันหน้าแล้งต้องสังเกตดู ไฟไหม้ป่านะ มันเกิดไฟไหม้ป่าทุกปี ไฟป่า เพราะฉะนั้นแล้วเหตุมันเกิดจากอะไร เราอยากไปก่อสร้าง ก็เลยไปแจกซงแจกซองแจกอันนั้น เรี่ยไรเงินเป็นผ้าป่าเป็น กระถงกฐิน ภิกษุจะมารวมตัวกันเพื่อมาทำกิจกรรมนี่ก็ตอนงานกฐินแค่นั้นแหละ มาเย็บมาย้อมผ้า งานกฐินก็ไม่ได้งานเกี่ยวกับเงินอีกแหละ เป็นงานเกี่ยวกับผ้า มารวมตัวกันมาเย็บมาย้อมผ้า มาตัดมาปะมาย้อมมาอะไรกัน พระพุทธเจ้าก็ยังทรงมาช่วยเลย เพื่ออะไร เพื่ออยากให้พระภิกษุนี่เกิดความสามัคคีกัน ทุกวันนี้พระมีความสามัคคีกันไหม ไม่มี ฆ่ากัน โอ้ มันใช้คำนี้อีกแล้ว ทำร้ายกันจนถึงแก่ชีวิตเยอะแยะไป แล้วก็แตกนิกงนิกายกันไป ไม่มีความสามัคคีกันเลย มันทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าไหมล่ะ ทุกวันนี้ คิดว่านะ มันไม่ทำตามคำสอนเลยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วฟังไปก็พูดเอาตามให้มันถูกต้อง ไม่ได้พูดให้ถูกใจใครนะ นี่ก็พูดมาหลายครั้งแล้ว มันก็จะถูกใจใครไม่ถูกใจใครก็ไม่รู้แหละ ก็พูดให้ฟังเป็นหลักนี่ มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำ แค่เราไม่ต้องไปทำเกินตัว นกน้อยทำรังแต่พอตัว ไปทำอะไรมันเยอะแยะเพราะนั้นนะ ข่าวก็จะมา ก็จะวนเวียนอยู่นั่นแหละข่าว แค่นี้แหละนะ สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร